เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย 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 รกสักขนาดนี้มีคนอยู่เหรอ ได้ยินเสียง เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับแบกเบ้ล่าผีนะครับ ก็ทุกคนครับวันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะ อ่ามาสำรวจสถานที่แห่งหนึ่งนะ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับทุกคน แล้วก็แบกเบ้ล่าผีนี่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงคลิปเลยนะ ก็วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับสำหรับตัวผมเอง ที่จะมาสำรวจสถานที่แห่งหนึ่ง นะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ เนาะ ก็เวลาของเราก็รู้สึกว่ามันจะมืด อ่าค่อยๆมืดค่อยๆมืดค่อยๆดึกมากขึ้นแล้วนะ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลายิ่งดึกยิ่งดีเราจะได้เจอผี นะครับเนาะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเดินสำรวจกันเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมได้มาอยู่ในสถานที่ที่ผมจะเดินสำรวจแล้วนะครับ โอเคทุกคนครับไปกันเลยนะครับ รู้สึกว่า จะวังเวงเหลือเกิน นะครับ นะ โอ้โห เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรมันดังวะ อะไรวะเฮ้ย ทุกคนเห็นปะ เฮ้ยมันคืออะไรวะ ทุกคนเห็นไหมนู่นน่ะ คืออะไรวะ เฮ้ย เฮียตกใจ อะไรวะ อะไรมันดังวะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย มีคนอยู่ข้างนอกหรือเปล่าวะ แต่ว่า โอ้ย รกสักขนาดนี้มีคนอยู่เหรอ ตกใจหมด อาจจะเป็นลมพัดหรือเปล่านะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียง เฮ้ย เสียงอะไรวะ มาอยู่ข้างนอกนู่นนะทุกคน รกขนาดนี้ยังมีอีกเหรอ ทุกคน ดูดิ มึงดังอยู่ข้างในห้องบ้านนะครับ เฮ้ยนี่มันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ ชอบดังมาก็แก๊กก็แก๊กทุกคน เฮ้ย ตอนที่ผมมาเนี่ย ตรงนี้ผมไม่เคยมาสำรวจเลยนะ เอ้า มาเจอควยปุ๊บเลยอะ ทั้งควยทั้งหีเลยเออ เฮ้ย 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 ใช่ป่าวะ ใช่เหรอ ใช่หมด อะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย แต่ว่าผมได้ยินเสียงนะ เฮ้ย อะไรมันดังวะ ข้างใต้รถหรือเปล่า ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ เออ เฮ้ย เฮ้ยหลายๆทีหลายๆทีกูจะด่าให้เนี่ย มันไม่ใช่ครั้งสองครั้งแล้วนะ อะไรวะ ได้ยินเสียงนะ มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะทุกคนดูดิ ในความว่างเปล่าอ่ะ แต่ว่าผมได้ยินเสียงคล้ายๆแบบ เหมือน คนมาแกล้งผมหรือเปล่านะครับทุกคน มันดังกลอกแกลกกลอกแกลกนะครับ บ้านนั้นอยู่นี่อันนี้น่าจะเป็นโรงเก็บรถ พรุ่งนี้หรือเปล่า ดู ตรงนี้ก็รกนะครับ นะ มันรกมากแล้วมันรกด้วย มันเขาจะรกเลย ดูดิ นะ เมื่อกี้ผมเข้าไปสำรวจในบ้านเนี่ยเสร็จแล้ว แต่เพราะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคล้ายๆมีอะไรบางอย่าง มาเขย่ารถ ดังมาฝั่งนี้นะครับ ผมส่องไปส่องมาก็ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่ความว่างเปล่า ไปชาแบบนี้นะครับทุกคน ห้องน้ำตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย ชักจะโมโหแล้วนะเว้ย เดี๋ยวนะผมจะยืนอยู่ตรงนี้ มันจะดังไอ้ไหม มันก็ไม่ได้ดังเลยเนี่ย เงียบกริบ เออทุกคน ผมสำรวจเสร็จแล้ว โอเคทุกคนครับ เดี๋ยว ผมเดินทางกลับบ้านดีกว่านะ อีกอย่างมาแค่คนเดียวนี่ก็ ระแวงเหมือนกันนะครับนะ ระแวงมากๆขนลุกมากๆเลยนะ คลิปวิดีโอนี้ผมขอจบลงหน้าตอนนี้เลยนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ